เรียนวิชาภาษาไทยในชั่วโมงที่ 9 กันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง สระ ลดรูป คราวที่แล้วเราเรียนกันเรื่องสระเปลี่ยนรูปจำได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้คุณครูก็จะมาทบทวนสระเปลี่ยนรูปจากชั่วโมงที่แล้วให้ฟังนะคะ มาดูสระเปลี่ยนรูปตัวแรกก็คือสระอะจำได้ไหมคะว่าสระอะเปลี่ยนรูปไปเป็นตัวอะไร ดูพยัญชนะต้นกอไก่ ผสมด้วยสระอะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะ เปลี่ยนรูปไปเป็นตัวอะไรคะกอ อะ บอกับเพราะฉะนั้นสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้หันอากาศค่ะ มาดูสระเปลี่ยนรูปตัวที่สองค่ะ นั่นก็คือสระเอะ พยัญชนะต้น ปอปลา ผสมด้วยสระเอะเมื่อมีตัวสะกด ตัวสระเอะจะเปลี่ยนรูปเป็นอะไรคะ สระเอคงเดิมนะคะสระเอะรูปของสระเอะนะ ปอ เอะ ดอ เป็ดเพราะฉะนั้นอะไรเปลี่ยนรูปไปคะ สระอะใช่ไหมคะสระอะจะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คูค่ะ เป็นปอเอะดอเป็ด มาดูสระเปลี่ยนรูปตัวที่3ค่ะ ก็คือสระเออเปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกด มาดูกันสิคะ พยัญชนะต้นคือกอไก่ ผสมด้วยสระเออมีตัวสะกดนอหนู จะเปลี่ยนรูปเป็น นี่คือรูปของสระเออก็คือสระเออยู่ด้านหน้ากอ เออ นอเกินนั่นก็คืออะไรคะ เมื่อมีตัวสะกดจะเปลี่ยนตัวออ่างใช่ไหมคะที่อยู่ข้างหลังไปเป็นสระ อิจำได้ไหมคะ ทีนี้ครูมีปริศนาคำทายมาให้ คือคำที่เราจะเรียนในเรื่องต่อไปก็คือ เรื่องอะไรนะคะสระ อะไรนะลดรูปมาดูปริศนาคำทายข้อที่1กันเลยค่ะ อะไรเอ่ยเขียวชอุ่มพุ่มสวัย ไม่มีใบ มีแต่เม็ด อะไรนะ อุ่มพุ่มสวัยไม่มีใบมีแต่เม็ด มาดูคำใบ้ของครู จากรูปภาพรูปอะไรคะ ถูกต้องค่ะฝนค่ะ ฝนไม่มีใบเนาะมีแต่เม็ดเป็นเม็ดฝน มาดูปริศนาคำทาย ข้อที่2ค่ะ อะไรเอ่ยตัดโคนก็ไม่ตาย ตัดปลายก็ไม่เน่า อะไรนะตัดโคนก็ไม่ตายตัดปลายก็ไม่เน่าดูรูปภาพเฉลยครู ใบ รูปอะไรนะผู้หญิงทำอะไรนะ คำเฉลยก็คือผมค่ะตัดโคนก็ไม่ตายตัดปลายก็ไม่เน่า นะมาดูปริศนาคำทายอะไรเอ่ยข้อที่3ค่ะ ข้อที่3อะไรเอ่ยเกิดมาไม่มีหางไม่มีขา พอโตขึ้นมามีขาแต่ไม่มีหาง ดูรูปภาพครูใบ้คำแล้วคือคำว่า อะไรคะ กบค่ะกบเนาะตอนเล็กๆเกิดมาเป็นลูกอ๊อดเห็นไหมมีหาง ใช่ไหมคะ โอ้ยไม่ใช่ เกิดมาไม่มีหาง ไม่มีขาพอโตขึ้นมาปุ๊บเป็นไงคะ มีขาแต่ทำไมหางหายไปเนาะกบเพราะนั้น3คำที่ครูปริศนาก็คือคำแรกคือคำว่าฝน คำที่2คือคำว่า ผม และคำที่3คำว่ากบ คำเหล่านี้ประสมด้วยสระอะไรนะ ครูก็ทำไมคะให้นักเรียน มารู้จักสระลดรูปก่อน สระลดรูป ที่เราจะเรียนวันนี้ ครูยังไม่บอกนะว่าสระอะไร เขาบอกว่าคือสระที่ผสมกับพยัญชนะและมีตัวสะกด ไม่ต้องเขียนรูปสระให้ปรากฏค่ะยังไม่บอกว่าสระอะไร ก่อนที่จะไปเรียนว่าคำว่าฝนคำว่าผมคำว่ากบ ผสมด้วยสระอะไร นะมาฟังนิทานสระมหัศจรรย์ก่อนจะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเมืองนิทานสระมหัศจรรย์ ไปเลยค่ะ
เมืองนิทานสระมหัศจรรย์ สระแปลงร่าง สระหายตัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เมืองนิทานของพี่นางฟ้า มีนิทานมากมายให้น้องๆได้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน มาถึงสระมหัศจรรย์ตัวที่ 4 กันแล้ว นั่นก็คือสระโอะค่ะ สระตัวนี้เป็นสระหายตัวได้ ซึ่งจะหายตัวไปอย่างไรนั้น ต้องติดตามชมนะคะ พี่นางฟ้าขอแนะนำว่า อย่าดูจนเพลิน น้องๆต้องจดจำคำศัพท์ วิธีการอ่านและการเขียนให้ถูกต้องด้วย เพราะในช่วงท้าย พี่นางฟ้าจะมีคำถามมาถามน้องๆด้วยค่ะ ซึ่งถ้าตอบถูก พี่นางฟ้ามีรางวัลให้อีกแล้วค่ะ น้องๆพร้อมที่จะฟังนิทานของพี่นางฟ้าหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
ตั้งใจฟังกันนะ
เรื่องที่ 4 สระโอะ สระโอเป็นสระเสียงสั้น ประกอบด้วยสระสองตัว คือสระโอและสระอะ โดยสระโอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น และสระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกด ทั้งสระโอและสระอะจะหายไป เหลือเพียงพยัญชนะต้นกับตัวสะกดเท่านั้น ตัวอย่างคำสระโอ ลอ โอ โล กอ โอ ไม้ตรี โก ตอ โอ โต ไม้ตรี โต๊ะ ปอ โอ โป ไม้ตรี โป๊ะ พอ ลอ โอ โผลไม้ตรี โพละ เมื่อมีตัวสะกด สระโอจะหายไป ฝอ โอ นอ ฝน มอ โอ ดอ มด พอ โอ มอ ผม นอ โอ มอ นม รอ โอ มอ รม ไม้เอก ร่ม เรามาฟังนิทานสระโอกันนะคะ นิทานสระโอ ป่าดงพงไพร นกน้อยซุกซน เกาะบนต้นไม้ จิ้งจกตกใจ หล่นไปสู่พื้น กบร้องอบอบ หลบข้างกองฟืน คางคกรีบตื่น ยื่นหน้าทักทาย แม่นกกกไข่ หกใบไม่หาย แม่ไก่ขี้อาย จนสายมาขัน มดเดินไปมา นกการ้องพลัน ฝนตกใส่กัน สุขสันต์ครื้นเครง ฝูงสัตว์พงไพร ร่วมใจมาเอง ต่างร้องเป็นเพลง บรรเลงก้องดง มาทบทวนความรู้เรื่องสระโอะกันอีกครั้งนะคะ น้องๆสังเกตเห็นคำที่สระโอะหายตัวไป จากนิทานเรื่องป่าดงพงไพรบ้างหรือเปล่าคะ จำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นก นอโอกอนก ซน ซอโอนอซน บน บอโอนอบน ต้น ตอโอนอตนไม้โทต้น จก จอโอกอจก ตก ตอโอกอตก หล่น หอลอโอนอหล่นไม้เอกหล่น กบ กอโอบอกบ อบ อโอบออบไม้ตรีอบ หลบ หอลอโอบอหลบ คก คอโอกอคก กบ กอโอกอกบ หก หอโอกอหก จน จอโอนอจน มด มอโอดอมด ฝน ฝอโอนอฝน พง พอโองอพง ดง ดอโองอดง มีใครจำได้ทั้งหมดบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ตอนนี้ได้เวลาตอบคำถามของพี่นางฟ้าแล้วล่ะค่ะ ข้อ 1 รูปในข้อใดเป็นรูปสระโอะ ก ขอ คอ เริ่มจับเวลาค่ะ
เลือกเลยค่ะ
ถ้าน้องๆตอบข้อขอไข่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 2 สระโอะเป็นสระเสียงใด ก สระเสียงสั้น ขอ สระเสียงยาว คอ สระเสียงสูง เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อกอไก่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 3 สระโอเขียนไว้ส่วนใดของพยัญชนะก สระอะอยู่ข้างหน้า สระโออยู่ข้างหลัง ขอ สระโออยู่ข้างหน้า สระอะอยู่ข้างหลัง คอ ทั้งสระโอและสระอะอยู่ข้างหน้า เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อขอไข่ ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 4 เมื่อสระโอมีตัวสะกดจะเกิดอะไรขึ้นก สระอะแปลงร่างเป็นไม้ไต่คู้ขอ สระอะแปลงร่างเป็นไม้หันอากาศ คอ ทั้งสระโอและสระอะหายตัวไป เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อคอควาย ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง แต่ถ้าตอบข้ออื่นไม่ต้องเสียใจนะคะ ลองทำข้อต่อไปดู ข้อ 5 คำในข้อใด มีคำที่เป็นสระโอหายตัวไปก โป๊ะไฟ ขอ โต๊ะเรียน คอ ธงชาติ เริ่มจับเวลาค่ะ ถ้าน้องๆตอบข้อคอควาย ถูกต้องค่ะ รับดาวไป1ดวง สรุปคะแนนสิคะ ใครได้ดาวครบ5ดวงบ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะ ซึ่งรางวัลที่พี่นางฟ้าจะให้ก็คือ แตนแตนแตน น้ำนมที่มีคุณค่าและประโยชน์มากมายค่ะ ก่อนจากกัน เรามาทบทวนความรู้ด้วยเพลงสระโอหายตัวกันนะคะ โอเดินมาข้างหน้า อะตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังสระนั้นเรียกสระโอสระนั้นเรียกสระโอ มีพยัญชนะอยู่กลาง อยู่ระหว่างโออา เราเป็นเพื่อนกันนะสระโอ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 สระโอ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  เมื่อมีตัวสะกดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป ฝนตกรถหมด ฝนตกรถหมดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป โอเดินมาข้างหน้า อะตามมาข้างหลัง เราจงมาฟังสระนั้นเรียกสระโอสระนั้นเรียกสระโอ มีพยัญชนะอยู่กลางอยู่ระหว่างโออา เราเป็นเพื่อนกันนะสระโอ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 สระโอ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  เมื่อมีตัวสะกดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป ฝนตกรถหมด ฝนตกรถหมดสระโอก็หายแวบไปสระโอก็หายแวบไป
อ้าวเป็นยังไงบ้างคะ หลังจากดูนิทานสระมหัศจรรย์แล้ว สระลดรูปที่คุณครูจะให้มาเรียนนั่นก็คือสระอะไรคะ คือสระโอะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าฝน คำว่าผม คำว่ากบจะผสมด้วยสระโอะเมื่อมีตัวสะกดเป็นยังไงคะ สระโอะก็จะหายไป ใช่ไหมคะ ทีนี้เราต้องมาทำแบบฝึกหัดกันแล้วล่ะค่ะ แบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมีใบงานที่ 18 เขียนคำอ่านผสมด้วยสระโอะ และใบ งาน 9 เขียนคำผสมสระโอะลดรูป มาดูหน้าตาใบงานกันเลยค่ะ ใบงานที่ 18 นะคะ จะมีทั้งหมด 10 ข้อ มาดูวิธีการทำค่ะ ให้เขียนคำอ่านสะกดด้วยสระโอะ ตัวอย่างมีนะคะคำว่าผม พยัญชนะต้น ถอถุง ออกเสียงถอ ผสมด้วยสระโอะ ตัวสะกดคือมอม้า ออกเสียงมอ เราก็จะ สะกดได้ว่า ถอ โอ มอ ถม เขียนแบบนี้นะคะ มาดูข้อที่ 1 กันบ้าง คำที่ 1 อ่านว่า นก เพราะฉะนั้นพยัญชนะต้นนอหนูออกเสียง นอ ผสมด้วยสระ โอะค่ะ ตัวสะกดคือกอไก่ออกเสียง กอ ก็จะเป็น นอ โอ กอ นกค่ะ มาลองดูคำที่2นะคะ ข้อ2 คำว่าซน ตัวซอโซ่เป็นพยัญชนะต้นออกเสียงเป็น ซอ ผสมด้วยสระโอ ตัวสะกดคือนอหนูออกเสียง นอ เพราะฉะนั้นก็จะเขียนได้ว่า ซอ โอ นอ ซน เห็นไหมคะ รูปสระโอหายไปจะเหลือแต่พยัญชนะต้นและตัวสะกดค่ะ ต่อมามาดูใบงานที่ 19 นะคะ เขียนคำผสมสระโอะลดรูป เขาบอกว่า เขียนโยงคำให้นักเรียนโยงคำจับคู่ใช้ไม้บรรทัดโยงนะ เสร็จแล้วก็ทำไม เอาคำที่เราโยงจับคู่เนี่ยมาเติมลงในช่องว่างให้ได้ความหมายนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ ข้อที่ 1 พูดจุดจุดจุดไม่ดี จะจับคู่กับอะไรดีนะ พูดอะไรไม่ดี มาดูพูดปด พูดปดก็คือพูดเท็จ พูดโกหกใช่ไหมคะ พูดปดไม่ดี นักเรียนก็โยงคำไปที่คำว่าปด แล้วนักเรียนก็เอาคำว่าปดมาเขียนเติม ตรงช่องว่างตรงนี้นะคะมาลองดูข้อ 2 อีกสักข้อหนึ่ง จุดจุดจุดอยากไม่ดี อะไรดีคะ เติมอะไรดี ครูเติมมาแล้วว่าอดอยากไม่ดี ดีไหมคะ อดอยากไม่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นที่เหลือนักเรียนทำต่อเองได้ไหมคะ ใช้ไม้บรรทัด ตีเส้นจับคู่นะ ตั้งใจทำงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้าเราจะมาดูซิว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไร คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ